ไหนใครแฟนหาย
คุณเดินมาถามเยอะมากเลย
ผมจะมาตามแฟนพวกคุณให้เอง โทษนะก่อนจะถามว่าแฟนหายไปไหนเนี่ยผมขอถามก่อนแฟนคุณคือใครนะ
ใครนะ
ชื่อย่อเขามอม้าปะ
ชื่ออะไรครับผม พี่ลินรู้ไหมครับ
ไม่ชื่ออะไรนะ อะไรนะ มิว มิวเปล่า
ใช่ป่ะครับ
ไม่รู้คนไม่รู้ไงเราไม่ได้ดูเราก็ถามไงใช่หรือเปล่า แล้วแฟนเราอ่ะ
แฟนผมไม่ได้หาย แต่ไม่ได้หาครับอยู่ ไม่รู้อยู่ไหนแหละ
แฟนมาเหรอ จริงปะเนี่ย
พี่ลินพี่ลิน
ไหนอ่ะ นั่นเหรอ ยิน
เดินขึ้นมาหน่อย
ยืนหน่อยเร็ว เป็นไงล่ะ แฟนเขามาเชียร์กัน
ของผมส่งดอกไม้มา
ของเราเงียบๆไม่ต้องออกสื่อเดี๋ยวกินหลังบ้านเอา
ถามน้องๆแล้วใช่ไหมว่าแฟนเขาอยู่ไหนถามผมว่าเมียผมอยู่ไหนดีกว่าครับ
เมียมาไหมครับ
มาเหรอครับยืนขึ้นมาหน่อยได้ไหมครับที่รัก
มาจริงเหรอ
เฮ้ย มาด้วยเว้ยเฮ้ย
อันแน่ โอ้ นี่คุณเข้าคอนเซ็ปต์เพลงแล้วเนี่ย มีเมียมาคุม อ่ะเดี๋ยวถามความรู้สึกเพลงคู่หน่อย
ครับผม
อ้าวสองคนนี้ก่อนเลย
ผม ถามผมเหรอ
เนี่ยดำเนินรายการให้แล้วนะเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคก็ อันนี้ถามความรู้สึกเลยนะครับ
รู้สึกยังไงที่ได้
อ๋อ
ร้องเพลงคู่กัน
อ๋อ
ชื่อเพลงแฟนผมหาย
ครับ นี่ก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะพี่ที่ ผมกับพี่วอร์ได้มีโอกาสได้ร่วมร้องกันแบบจริง
ทำไมร่วมแล้วต้องเว้นพวกคุณร่วมอะไรกันมาก่อน
ๆ
อย่าบอกนะ
ร่วมเพลง
อย่าบอกนะว่าพวกคุณสลับคู่บ้าง
เขาหมายถึงคู่ร้องเพลง
ฮะ
หมายถึงคู่ร้องเพลงนั่นแหละ
ร่วมร้องเพลง
ร้องเพลง นี่ก็เป็นครั้งที่สองก็
ไม่รู้ไงบางทีอยู่หลังห้องแต่งตัวเขาเล่นอะไรกันก็ไม่รู้
ยัง
เห็นมุ้งมิ้งมุ้งมิ้นกันหน่อยกันบ่อยอยู่นะสองคนเนี้ย ระวังไว้นะยิน
เอาแล้วทำผมใช้ชีวิตยากอยู่แล้วพี่ ก็
มันเกิดอะไรขึ้นอะไรนะ
ขอ VAR ได้ไหมครับดูไม่ทันเมื่อกี้กรีดอะไรอ่ะ
เราดูนะกูวิ่งมาดูมาหาคนร้ายด้วย
อ๋อ รู้แล้ว อ่ะรู้เลย
เห็นแล้ว เมื่อกี้หยิ่นเขาส่งจุ๊บมาให้เราไม่ส่งจุ๊บกลับเหรอ
โอ้ย ถามว่ารู้สึกยังไงใช่ไหมครับ
เออเข้าประเด็นกันแล้วเหอะ เนี่ยกูชงจนกูจะเมาแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ผมพูดถึงไหนแล้วนะพี่
อ่ะ
ผมพูดถึงไหนแล้วนะ
เออนั่นดิ
นั่นเดี๋ยว
พูดถึงเพลงใช่ไหมครับน้องพูดไว้แค่นี้ว่า
อ๋อ
อ๋อ เออพูดถึงเพลงความรู้สึกที่พวกคุณได้ร่วมร้องเพลงกันครับ
ก็ดีใจครับ
ครับผม
ก็รู้สึกตื่นเต้นที่แบบได้มีโอกาสมาร้องในคอนเสิร์ตนี้ด้วยครับเพราะว่า เพลงเอ้ยใจเย็นพี่
เฮ้ยไม่เอาไม่ต่อยน้องไม่ต่อยน้องครับไม่เอา
ก็นั่นแหละครับก็ดีใจแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นครับที่วันนี้ได้มาร้องเพลงนี้ในคอนเสิร์ตนี้ครับ
ผมก็รู้สึกดีใจครับเพราะว่าตั้งแต่ ฟังแรกๆอะครับก็รู้สึกว่ามันฟังง่ายฟังเป็นเพลงที่ฟังสบายครับแล้วพอเราได้มาลองกับกลัฟอะไรเงี้ยมีแรปมีอะไรด้วยมันก็มัน perfect ครับผม ดีครับครับ ถามเพลงคู่ของ พี่กระชากับพี่กวินดีกว่าครับเป็นไงบ้างครับรู้สึกไง
พวกคุณสองคนไม่คิดจะจิ้นกันบ้างเหรอ
ผมมีเมียแล้วครับผมมีเมียแล้วครับใจเย็นใจเย็นนะฤทธิ์ใจเย็นนะครับพี่ฤทธิ์
เมียเขานั่งอยู่โน่น
อ๋อเมียนั่งอยู่นู่น
ใช่ครับ
เฮ้ยเขาให้ยืมแป๊บนึงนะ
ไม่ได้ครับคุณไม่รู้หรอกครับ ไม่ได้ไม่ได้ คุณไม่รู้หรอกครับชีวิตเมียมันเป็นยังไง ผมบอกไว้ก่อน แฟนนี่เขาเรียกว่าเบามากเลยนะครับแต่งานนี่อีกเรื่องหนึ่งเลยครับผม
เหมือนก็ระบายความในใจ
บ้า
ไปเคลียร์กันในบ้านเราเองนะความรู้สึกที่ได้ คุณร้องเพลงด้วยกันใช่ไหม
ใช่
เพลงอะไรนะผิดจังหวะ
ผิดจังหวะครับ
ครับขอความรู้สึกครับ
ดีรู้สึกสนุกรู้สึก เอาจริงๆ
ถ้าไม่รู้จะพูดอะไรอ่านสคริปต์ก็ได้นะเมื่อกี้
จบแล้วจบแล้วงานนี้จบ
สำหรับเพลงผิดจังหวะนะครับ แซวเพลงผิดจังหวะมันก็เป็นอะไรที่แบบเรารู้สึกดีที่ได้ร่วมงานกับกวินแล้วก็ได้มาร้องเพลงกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ปกติเราฟังแรปอยู่เรื่อยๆ เราก็เลยแบบมีความรู้สึกว่าอยากร่วมงานกับแรปเปอร์อยากจะลองซึมซับอะไรหลายๆอย่างมาอย่างเรื่องวิธีแรปหรืออะไรอย่างเงี้ย
นึกว่าจะมาปรึก
นี่ก็ตรงหมดเลยดิตรงหมดเลยนะ
เอาตรงหมดเลยเหรอ
ตรงหมดเลย
เอาจริงๆเลยนะครับ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เอาจริงๆเลยนะครับตอนคชาโทรมาครั้งแรกผมนึกว่ามาปรึกษาเรื่องความรักครับผม ไม่ได้นึกว่ามันมา feat เพลง แต่สำหรับผมนะครับผิดจังหวะตลอดเลยครับเล่นเกมผิดจังหวะตลอดเลยครับผม
เบาได้เบาเพื่อน เมียนายอยู่นู่น
รู้แล้วครับรักนะจุ๊บจุ๊บ เอาตามผมแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เอา
เดี๋ยว <laughs> ผมมาสอนแรปดีกว่าสอน
ยัง
พี่ฤทธิ์กับเพิร์ธนะฮะ ในนามเป็นแรปเปอร์แรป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  เอาไหม สอนน้องๆแรปกันดีกว่า
จริงๆผมฟังซิงเกิลใหม่คุณนะ
เหรอ
คุณไม่ต้องสอนผมร้องได้แล้ว
อ่า
บวบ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 
โอ้มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
เอาเหรอ
ใช่ถ้าคุณอยากแรปง่ายๆคุณต้องแรปแบบสบายๆคุณอย่าแรปให้ยาก
ยังไงสิ
อ่ะ
เอาแต่ท่ายาก มันแรปง่ายๆแบบนี้คุณต้องลองให้คล้องจอง
อ่ะ
อ๋อ
สุดท้ายคุณต้องโดนบวบแน่นอน
เมื่อกี้คือโดนบวบ หมายถึง
คล้องจองกับบวบอะ
อ๋อเขาเรียกกับบวบ
อะไรที่คล้องจอง
ผมฤทธิ์อายุ30 ขวบ ได้ป่ะอย่างนี้ได้ป่ะ
ได้ได้
เออ
อ่ะต่อเพิร์ธต่อเลย อะไรที่ต่อกับควบ
โดอะไรนะพี่ควบ อวบสระอวบ ผมเพิร์ดอยากไปกินใส่อวบ
อ่ะครับลองดูมา
อวบสระอวบใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ่ะ เย่ สาวๆที่นั่งอยู่ตรงนี้ อย่ามองหน้าพี่ เดี๋ยวจะโดนพี่จวบจวบ
มาครับ
เอาวอ
มา
อ่ะยาว
คาดหวังแล้วนะ
อ่ะยาวยาวยาวเอ้ยโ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 ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยว
เอาเลยวอ
โอ้ยโยโยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ยาวยาวยาวสั้นสั้นสั้นยาว
โอ้ดีมากเลยวอขอบคุณครับ
จวบดวบเหรอ
ครับผม
บวบใช่ไหมครับ พอเสร็จงานเนี้ยผมไม่มีอะไรทำผมก็จะเดินทางไปประจวบ
คนสุดท้ายแล้วครับกระชาความหวังหมู่บ้าน
ไปกับน้องกัฟน้องกัฟบอกจะจวบจวบใช่ไหมแต่ถ้ามากับเราเราจะเคี้ยวเธอแบบกรวบกรวบ
ฝากเพลงใหม่ด้วยนะครับผมเพลงชื่อว่าบวบนะฮะ
อ่ะฝากเพลงเสร็จแล้วสัมภาษณ์คู่กูบ้างเถอะ น้องเพิร์ดกูน้ำลายบูดแล้วเนี่ย
เป็นยังไงบ้างครับกับเพลงนี้ครับที่ได้ร้องนะฮะ
มึงไม่ต้องสัมภาษณ์กูสัมภาษณ์เพิร์ดบ้างเอาเหรอ โอ้กูพูดจนเสียงกูจะหมดแล้วเนี่ย เพิร์ดบอกเข้าไปความรู้สึกที่ได้ร้องเพลงด้วยกัน
ครับผม ก็เคยบอกไปหลายที่แล้วว่าแบบแบบตื่นเต้นด้วยที่พี่เป็นไอดอลเราด้วย
ผมเอาอย่างนี้ดีกว่าผมว่าเรื่องเพลงเนี่ยเขารู้กันหมดแล้วแต่สาวสเปคเพิร์ธเนี่ยเป็นประมาณไหน
จริงๆเขาในฮอลนี่ก็ใช่หมดเลยนะใช่ปะ
เพิร์ดเหมาหมดเลยเหรอเหนื่อยเนาะ
ครับผม
และสำหรับลิศนะครับพี่ลิศครับ
ทำไมครับ
ชอบสเปคสาวแบบไหนครับผม
ผมของานท่ายากครับอะไรนะ เอิร์ธ
ครับผม
มึงสัมภาษณ์กูหน่อยกูอยากโดนคนถามบ้างอ่ะ เอาแป๊บนึงเอากลัฟดีกว่ากลัฟสัมภาษณ์ให้หน่อย
ครับ
เป็นพิธีกรให้หน่อย
ผมอยากจะทราบว่าพี่ฤทธิ์กับน้องเพิร์ธนะครับรู้สึกยังไงบ้างกับเพลง
โทษนะโทษนะ กูไม่ได้มาแถลงข่าวอะไรนะ
เอาความรู้สึกของพี่ฤทธิ์กับน้องเพิร์ธนะครับว่ารู้สึกไงกับเพลงอาการนี้ครับผม จบแล้ว
ไม่ยอมไม่ได้อ่ะ
แป๊บนึงนะคุณย้อนแย้งมากเลยอ่ะคุณบอกให้น้องถามพอน้องถามคุณก็ไม่ตอบ จะเอายังไงกันแน่ครับพี่ฤทธิ์
เอ้ยเพิร์ด
ครับพี่
บ้านนั้นเขาจะเอาเราอะ
ไม่สู้อะพี่ พี่ดูตัวเราอะตัวเขา
โอเคเราอยู่ของเรา ความรู้สึกครับความรู้สึกเพิร์ดครับพูดครับพูด
ครับผม ตื่นเต้นฮะ ที่ได้ทำงานกับพี่ฮะ ด้วยที่บอกไปว่าพี่ฤทธิ์ก็สั่งสมประสบการณ์มาเป็น10 ปี แล้วแบบผมก็เพิ่งเข้าวงการมาเนี่ยแบบได้มา featuring กับพี่ก็แบบ feat ใช่ไหม feat
ครับ feat ครับ
แล้วรู้สึกตื่นเต้นฮะแล้วดีใจดีใจ
คำว่า featuring มันแปลเป็นอย่างอื่นไปแล้วครับ เรา feat กันก็พอ
ครับผม
อุ้ยทำไมแก่ขนาดนี้แต่ทำไมหน้าเด็กจังเลยครับคุณไปทำอะไรมา ผมโยนให้แล้วนะ ผมโยนให้แล้วนะ
คุณกวิน
ครับ
ผมมีความเป็น professional พอผมจะไม่ tie-in The Ritz Clinic ของผม ผมจะไม่มายืนพูดบอกใครว่าอยู่ที่ทาวน์อินทาวน์ เบอร์โทรก็มีศูนย์อ้าวมึงไม่ห้ามกูเลยเหรอ อ่ะ ไปไหนต่อนะ
skip skip เร็วๆหน่อยได้ไหมฮะ skip อยากเห็นเร็วๆหน่อยได้ไหมฮะโอเค
อืม
เอาจริงๆป่ะเอาจริงๆป่ะ
เออ
รอบซ้อมอ่ะมันไม่ได้คุยกันนานขนาดนี้ แล้วประเด็นคือนี่เพิ่ง3คู่ เหลืออีกกี่คู่แล้วมันจะยาวขนาดไหน
เอาหน้า
กำไรแล้วคุณเอ้ยวันเนี้ย
บอกเลยนะครับใครนั่งอยู่ที่นี้นะครับถ้ารีบก็กลับก่อนเลยนะครับ จ่ายเงินมาตั้งเยอะตั้งแยะให้ดูแป๊บเดียวได้ไง ใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
ครับ
โอเค โชว์คู่ของพวกเราเนี่ย3คู่เนี่ยไม่ธรรมดาแต่ อยู่ด้านหลังเวทีเนี่ยผมว่าไม่ธรรมดากว่านี้ทั้งโชว์รวมถึงเขาขึ้นมาพูดกันเนี่ยเดี๋ยวรอฟังกันเลยแล้วกันนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวไปเจอโชว์ต่อไปกันเลยครับ